ก็เป็นวันใกล้พระจันทร์เต็มดวง กาลเวลากลืนกินมนุษย์คนทั้งหลายไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ที่ผ่านมาก็ไม่มีโอกาสได้มาร่วมกันสวด พอมีโอกาสได้ไปร่วมงานกฐินที่ช่องเม็ก ที่อุบลราชธานี ไปกันทรลักษ์ ไปคลองสอง ไปหลายที่หลายแห่ง หลายร้อยเป็นพันกิโลไปกลับ ก็การเดินทางก็เหมือนชีวิตเนี่ย การเดินทางชีวิตเดินไปทางไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย แต่ก่อนที่จะแก่ จะเจ็บ จะตาย เราก็ต้องสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างบารมีก่อน เพราะกาลเวลามันไม่เคยคอยใคร กาลเวลาย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ครูบาอาจารย์เขาท่านถึงบอกว่าไว้ว่า เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ทำทีละอย่างเนี่ย ทำคุณงามความดีทุกวัน ทุกวันไปเรื่อย มันก็จะสั่งสมจากเล็กไปหาเล็กๆน้อย เพิ่มขึ้นไปเป็นกลางๆ จนเป็นที่สุดแห่งกองทุกข์เนี่ยนะ เหมือนที่เราทำวัตรเย็นเมื่อกี้เนี่ย เพื่อการมีทุกข์เบื้องต้น ท่ามกลาง ที่สุด ที่สุดแห่งกองทุกข์คือวันพลัดพรากจากสังขารร่างกายไป สู่ภพใหม่ชาติใหม่ แต่ถ้าเรามีอริยทรัพย์เจ็ดประการแล้ว เราก็ไม่กลัว ไม่กลัวตาย ไม่กลัวความพลัดพราก ไม่กลัวสิ่งที่ความทุกข์ที่มันจะเกิดขึ้นในสังขารร่างกายของเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่ ถ้าเรายอมรับสิ่งที่ความเจ็บ ความปวด ความทุกข์ทรมาน มันก็เกิดขึ้นทุกคน ไม่ว่าปุถุชน พระอริยเจ้า สัตว์เดรัจฉาน เปรต สัตว์นรกทั้งหลายเป็นเหมือนกันทุกคน แต่เราจะปล่อยวางอุปาทานในขันธ์ห้าได้หรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญ สิ่งที่เราจะน้อมมาประพฤติปฏิบัติ น้อมธรรมะมาสู่ใจของเราเนี่ย น้อมทางกาย ทางวาจา ทางจิตใจ ให้มีความเชื่อ ความเลื่อมใสในอาจารศรัทธาในคำสั่งสอนของพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ากว่าได้อุบัติมาก็ยากเย็นเสียเหลือประมาณ พระธรรมที่จะได้มาสั่งสอนให้เราเกิดศรัทธา ปสาทะ ความเลื่อมใสนี่ก็ต้องกลั่นกรองมาจากจิตของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเทศน์ธรรมไว้ตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เป็นพระวินัยตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสูตรต่างๆ พระสุตตันตปิฎก หรือว่าชาดกต่างๆ มีตั้ง 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมมีตั้ง 42,000 พระธรรมขันธ์ ร้อยเรียงเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ด้วยกัน รวบรวมกันทั้งหมด ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์ ถ้าเราไม่มีปัญญาญาณรู้ว่าอดีตเราเกิดมายังไง ปัจจุบันเราจะทำอะไร อนาคตเราจะไปยังไง ก็ล่องลอยอยู่งั้น หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ของวัฏสงสาร ไม่มีใครเลยในโลกนี้ ไม่เป็นพ่อ ไม่เป็นแม่ ไม่มีปู่ย่าตายาย เราก็ย่อมเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน เพราะคนเราเกิดมาเพื่อจะสร้างคุณงามความดี เกิดมาเพื่อจะ สั่งสมบุญกุศลบารมีเข้าไปสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มรรคสี่คืออะไร โสดามรรค โสดาผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามีผล อนาคามีมรรค อนาคามีผล อรหันตมรรค อรหันตผล นี่คือว่าสี่คู่แปดจำพวกด้วยกัน นี้เราต้องเรียนรู้ไว้เพื่อจะเข้าถึงมรรคมีองค์แปด ต้องเจริญมรรค สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง ถูกต้องว่าเกิดขึ้นมา เกิดแก่เจ็บตาย เกิดความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตน นี่แหละ ห้าอย่างนี้เราต้องพิจารณาทุกวัน ถ้าเราพิจารณาทุกวันทุกวัน เราก็จะไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านกลืนชีวิตไปสู่ความทุกข์ในเบื้องปลายข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าทุกข์มันมีทุกคนอยู่แล้ว คนเราต่างแสวงหา ดิ้นรน เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงเพื่อให้มันอยู่ได้เนี่ย ไหลเข้าไหลออกเป็นประจำประจำ ถ้าเราไม่มีการกินการบริโภคไป มันก็ทำให้สังขารร่างกายอยู่ได้ไม่นาน ล้มหายตายจากไป แต่การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง การที่เรามีร่างกายทางโลกเราก็ทำ ทางธรรมเราก็ต้องเจริญบำเพ็ญไปเรื่อยๆ เพราะทางธรรมไม่ละวันพระไม่ขาด วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาด วันธรรมดาก็ไม่ละ สร้างคุณงามความดี วันทำทุกวันอย่างน้อยวันละครั้ง แผ่เมตตา สวดมนต์ แผ่เมตตา โมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน ฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ย กิจวัตรนี้เราฟังแล้วเกิดความปีติความยินดีในธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะของพระปัจเจกพุทธเจ้า ธรรมะของพระอริยเจ้าทั้งหลาย พระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านมีธรรมะมากมาย แต่เราจะขวนขวายมากน้อยขนาดไหน เราก็ต้องทำให้เกิดขึ้นมีขึ้น มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา มันเป็นของที่มันเป็นนามธรรมที่ยากที่คนจะเข้าใจ ถ้าเราทำความเข้าใจแล้ว เราก็จะต้องขวนขวายในการสวดมนต์ไหว้พระ กราบพระก่อนนอนทุกครั้ง ก่อนที่เราหลับนอนเราก็กราบพระน้อมจิต มอบกายถวายชีวิต พุทธัง ชีวิตัง เม ปูเชมิ ชีวิตนี้ของข้าพเจ้า น้อมถวายแด่พระพุทธเจ้า น้อมถวายแด่พระธรรม น้อมถวายแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ จิตใจเราก็จะมีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็มีทาน ให้ทานกับพระภิกษุที่เป็นเนื้อนาบุญที่ดี ทำให้ท่านถือพรหมจรรย์อยู่ได้ ทำให้ท่านมีแรงประพฤติปฏิบัติธรรม มีแรงสวดมนต์ แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพระอริยเจ้าทั้งหลาย ก็เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบนั่นเอง นี่แหละ เราต้องเข้าหาบัณฑิตนะ ถ้าบัณฑิตเราไม่เข้าหา เราก็จะคบคนพาล คบคนพาล พาลไปหาผิดอยู่แล้ว คนบัณฑิต บัณฑิตหามรรค หาผล มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งนั่นเอง โลกุตตรธรรมเก้า เราจะรู้ว่าทุกข์เนี่ย สังขารร่างกายเราไม่เที่ยงแท้ มันเป็นทุกข์ กำหนดรู้ แต่เราไม่ไปยึดมั่นถือมั่น ถ้ายึดมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น ถ้าไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เหมือนพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย แต่เราต้องดูแลตามเหตุตามปัจจัย ไม่ใช่เราจะไม่ดูแลร่างกายเลย เราปล่อยไม่อาบน้ำไม่กินข้าว ปล่อยสกปรกโสโครก มันก็อยู่ไม่ได้นาน มันก็ทำให้ร่างกาย แต่เราดูแลเพื่อจะประคอง เหมือนเรามีความสันโดษยินดีในของที่มีอยู่ ในมีอัตภาพ มีร่างกาย ได้กายสมบัติ วจีสมบัติ มโนสมบัติ เอากายสมบัติมาสร้างคุณงามความดี เอาวจีมาสวดมนต์ เอามโนกรรม มีความเชื่อความเลื่อมใสว่าทำดีได้ดีแน่นอน ทำชั่วย่อมตกอบายภูมิ เป็นสัตว์นรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน หรือว่าอบายมุขสี่ มันก็ทำให้เกิดไปสู่รัก โลภ โกรธ หลงเนี่ย อบายมุขสี่ก็มีอะไร มีนักเลงเจ้าชู้ นักเลงสุรา นักเลงการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเนี่ย อันนี้ทำแล้วก็เกิดให้ตกนรกได้ อบายมุข สิ่งที่ตกเข้าไปตกแล้วมันออกยาก เราก็ต้องหลีกเลี่ยงเลี่ยงให้ห่างไกล มันก็เป็นคู่ของอบายภูมิอยู่แล้ว เราก็ต้องห่างไกล เราต้องมาเจริญมรรคมีองค์แปด รู้จักทุกข์สังขารร่างกาย กำหนดรู้สมุทัยที่ก่อทุกข์ ความเพลิดเพลินต่างๆ ให้พยายามละเลิกถอนให้ได้ ถ้าถอนไม่ได้ก็ทำให้เบาบาง ทำให้เบาบาง ทำให้ปานกลาง หรือว่าทำให้หมดไปก็ยิ่งดี เพราะอุปกิเลส 16 มันก็อยู่ในจิตใจ อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น จนถึงข้อสุดท้าย อัปปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชัง มัวเมาในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะต่างๆ กามคุณห้า กามโทษก็ได้ แต่ถ้าเราเอากามคุณในร่างกายของเรามาสร้างคุณงามมันก็จะดีอยู่ แต่ถ้าเราไปหมกมุ่นในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ จักขุวิญญาณก็มองหาแต่รูปสวยๆ โสตวิญญาณหูก็ฟังสิ่งที่เพราะๆ ที่ย้อมใจทำให้เพลิดเพลินต่างๆ เนี่ย จมูกก็ดมสิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีก็ไม่ดม หรือว่าเพลิดเพลินในกลิ่นต่างๆ ลิ้นพยายามจะรับรสในสิ่งที่ถูกใจ ก็เกิดกินมากๆ เข้าไปก็เกิดโรคเบาหวาน โรคความดันอะไรต่างๆ กายก็สัมผัสอ่อนนิ่มต่างๆ ทำให้เกิดจิตใจชุ่มไปด้วยราคะโทสะโมหะนี่ ธรรมารมณ์ทางใจก็เกิดทางเนี้ย ทางวิญญาณธาตุ วิญญาณของเรานี่ไปชุ่มด้วยกามราคะ ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ มันก็ออกไม่ได้ พุทธเจ้าท่านถึงบอกให้ละสมุทัย มรรคก็ควรเจริญ มรรคมีองค์แปดนั้นเจริญ เห็นทุกข์ เห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นข้อปฏิบัติแห่งความดับทุกข์ เห็นทางพ้นทุกข์เนี่ย อันนี้คือว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้องตัวปัญญา เนี่ยที่เรามาฟังธรรม มาสวดมนต์ มาแผ่เมตตา โมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตน มาเชื่อในธรรมะคำสั่งสอนก็เพื่ออะไร ก็เพื่อให้ความเห็นถูกต้อง ถูกตรง ถูกจริง ถูกในธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่องค์ปฐมผ่านมาเป็น 300 กว่าละ 3 ล้านกว่าองค์แล้ว เรายังไม่ไปไหน พระปัจเจกนี้นับไม่ได้ พระอริยเจ้าก็นับได้ พระโพธิสัตว์ที่ท่านปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิ ปรารถนาเป็นพุทธเจ้าก็นับไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามให้เกิดศรัทธา ปสาทะ ความเลื่อมใสในธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้า จิตใจเราก็จะนิ่มนวล จิตใจเราก็จะเป็นผู้ที่เอากายมาสร้างคุณงามความดี เอาวจีมาสวดมนต์ น้อมฟังธรรมเพื่อน้อมประพฤติทางกายวาจาใจของเรา กายวาจาเรามีแต่เสื่อมแต่โทรม ตาก็ต้องใส่แว่น หูเริ่มตึงแล้ว หลงๆ ลืมๆ ลืมหน้า 50 ลืมหลัง 40 ลืมหน้า 50 ลืมหลัง 60 นี่ ไอเหมือนฟานขก 70 ปีบ่หกเต็มตั๋ว 80 ปีไข้หัวเหมือนไห้ 90 ปีไข้ก็ตาย ไม่ไข้ก็ตาย ถ้า 90 ปีถือว่าอายุยืนแล้ว มันโรคสารพัดที่ไม่เกิดขึ้นมาเนี่ย แต่ถ้าเกิดมาแล้วไม่มีโรคไม่มีภัยมากก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้ทำกรรมเบียดเบียนสัตว์ทำลายสัตว์ แต่เรานี่คงไม่ถึง 80 90 แล้ว สัก 75 ก็พอดี 70 กว่านี่ก็พอดีแล้ว เหมาะควรสำหรับคนในยุคนี้ ยุคคนนี้ก็ประมาณ 75 74 เนี่ย โดยเฉลี่ยคนโดยทั่วไปที่ว่าล้มหายตายจากด้วยเสียอีกปี 3000 ก็เหลือประมาณ 70 ปีละ คนก็ลดมา 70 ปี 60 ปี 50 ปี 40 ปี 30 ปี 20 ปี 10 ปีเนี่ย มันจะถอยหลังไปเรื่อย อายุคนเพราะอะไร เพราะถึงเสื่อมถอย เพราะศีลธรรมไม่มีในจิตใจ มีแต่ราคะ มีแต่โทสะ มีแต่โมหะ เลยทำให้คนผิดศีลผิดธรรมไปปรุงแต่งในรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆ ทำให้จมแช่ในสิ่งต่างๆ ทำให้ตกสู่อบายภูมิ อบายมุขสี่ อบายภูมิสี่เนี่ย การละเล่นต่างๆ ความเพลิดเพลินไม่ดูกาย เวทนา ดูจิต ดูธรรม สติปัฏฐานสี่ไม่มี เพลินในกามคุณ เพลินในโลกต่างๆ หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ถ้าเพลินมากก็ติดมาก ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าไม่ประโยชน์ ไม่สร้างคุณงามความดีเนี่ย ฉะนั้นพุทธเจ้าท่านถึงพยายามให้เราเจริญมรรคมีองค์แปด เพียรละสิ่งไม่ดี เพียรกั้นอกุศลไม่ดี กั้นไม่พอชำระของเก่า ชำระของเก่า พยายามทำบุญกุศลให้เต็มที่เต็มกำลัง ทำบุญให้เป็นบารมี 10 20 30 ตามที่เราปรารถนา เป็น สาวกภูมิ ปัจเจกภูมิ พุทธภูมิ ตามภูมิที่เราปรารถนา ถ้าเราปรารถนาเราก็ไปแนวทางของเราที่เราปรารถนาไว้ เพราะการเกิดนะมีแต่ความทุกข์ ไม่เหมือนศาสนาอื่นว่าเกิดมีสุข ไม่สุข เกิดมาไม่มีใครที่เกิดมาหัวเราะ มีแต่ร้องไห้ แวแวร้องอยู่ เวลาออกจากท้องแม่มาร้องมา ในสุดก็หายใจตัวเองได้ เพราะความยึดมั่นถือมั่น มันยึดมั่นตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เนี่ย ความยึดมั่นในอุปาทานในขันธ์ห้า ในรูปเวทนาสัญญาสังขาร เลยเราไม่เห็น ไม่เห็นนิโรธ ไม่เห็นนิพพาน แต่นิพพานนิโรธมันก็มีอยู่ แต่เราไม่ได้เจริญมรรคมีองค์แปด ไม่เจริญมรรคมีองค์แปด ไม่เจริญนิโรธ นิโรธทำให้แจ้ง แจ้งในสิ่งที่เป็นวิชาของพุทธเจ้านั่นเอง ถ้าเรามีวิชาของพุทธเจ้า เราก็จะเป็นผู้ที่หมั่นเสพคุ้นในสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ สิ่งข่าวเรื่องราวต่างๆ ไม่ต้องดู ดูมากก็วุ่นวาย ทำให้เกิดไปฝันไปคิด ไปปรุงไปแต่ง ทำให้เกิดความวุ่นวาย เกิดสิ่งที่เป็นความหลงไปอีก เติมความหลงไปอีก มันก็หลงไปไหลไปใหญ่ ไม่หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงสิ่งต่างๆ ก็ลืมแล้ว บุญคุณพ่อแม่ บุญคุณของพระพุทธเจ้า บุญคุณของผู้มีคุณทั้งหลาย ลืมคุณ เพราะว่าเราลืมหมด เราลืม ทำให้เราตกไปสู่ความเพลิดเพลินต่างๆ ทำให้เรามัวประมาท เพราะไม่มีอะไรที่จะตั้งอยู่ตลอดไป มีแต่เสื่อม มีแต่สิ้น มีแต่หมดไปทุกวันทุกวัน วันนี้ก็หมดไป พรุ่งนี้ก็ขึ้นมาใหม่ ก็หมดไปทุกวันทุกวัน แต่เราสร้างคุณงามความดีมากน้อยขนาดไหน เราเพียรสร้างบุญกิริยาวัตถุ ทาน ศีล ภาวนา บุญกิริยาวัตถุสามไม่ต้องมี ถ้าไม่มีบุญกิริยาวัตถุสามของฆราวาสญาติโยม เราก็ไม่ให้ทาน พระก็อยู่ลำบาก ถ้าเขาพระก็อาจจะสึกเป็นฤาษีฤาชีไพรไปต่างๆ เราก็ต้องให้ทาน ศีล ภาวนา บุญกิริยาวัตถุสาม ถ้าเป็นอนุบุพพิกถาที่พุทธเจ้าเทศน์ให้พระยสะฟัง ท่านให้เกิดความศรัทธาปสาทะความเลื่อมใส เพราะท่านเป็นลูกเศรษฐีร่ำรวยขนาดไหน ร่ำรวยมาก มีนางฟ้อนนางรำมาบรมเบลอ ให้ตัวเองมีความสุขเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลาย แต่ตัวเองมีปัญญามาก บารมีก็มีมาก ท่านฟังไปฟังไปก็เห็นว่า เออ นี่วุ่นวายเนาะ นี่วุ่นวาย นี่สับสนเนาะ ท่านก็ออกจากในปราสาทไปหาพระพุทธเจ้า บ่นไป พอไปเจอพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็บอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่มีความสงบระงับ นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เนี่ย พุทธเจ้าเลยเทศน์ทำให้พระยสกุลบุตรได้เกิดความศรัทธาปสาทะความเลื่อมใส หนึ่ง เรื่องทาน สอง เรื่องศีล เนี่ย สอง เรื่องศีล สาม คือว่ารวมเรื่องทานเรื่องศีลทำให้เกิดสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ไปเนี่ย ท่านก็พูดถึงให้ทาน การรักษาศีล และอานิสงส์การให้ทานรักษาศีลทำให้เกิดชั้นนั้นชั้นนี้ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ท่านให้เห็นโทษของกาม เนี่ย โทษของกาม กามเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อห้ำหั่นกันเบียดเบียนทางกาย ทางวาจา ทางจิตใจเนี่ยนะ อันนี้คือว่าโทษแห่งกาม พุทธเจ้าท่านเลยกล่าวให้พระยสกุลบุตรได้รู้จักโทษของกาม ถ้าคนไม่มีปัญญา ไม่มีบารมี เทศน์ยังไงก็ไม่เข้าใจ ว่ากามยังเหมือนตัวหนอนเนี่ย มันกินมูตรกินคูถอยู่ พอมันกินมูตรกินคูถ เราเอาไม้เขี่ยมันก็เสือกสนไปอยู่มูตรคูถที่เดิม เพราะอะไร เพราะเป็นอาหารของตัวหนอนที่มันอยู่ในมูตรในคูถในอุจจาระนั่นน่ะต่างๆ นี่เนี่ย พระยสกุลบุตรได้ฟังธรรมของโทษของกาม ท่านก็น้อมเพื่อการออกบวช พุทธเจ้าก็เทศน์ไปข้อที่ 5 อีก เรื่องอานิสงส์การถือพรหมจรรย์ อานิสงส์ของการออกบวช ทำให้เบาให้บาง ให้จิตใจสงบระงับ ไม่ได้เกิดความเป็นของคู่ คู่หญิงคู่ชาย คู่ต่างๆ ไม่เกิดในการสัมผัสอารมณ์ต่างๆ ทำให้ไปเหมือนนอแรดเนี่ย ไปแต่คนเดียว จิตใจท่านก็ปรารถนาเพื่อจะบวช ในสุดได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน สกิทาคา อนาคา อรหันต์ พ่อแม่ของท่านก็ได้มาตามหาพระลูกชาย พระลูกชาย ลูกชายเจ้าของยสกุลบุตรเนี่ย ฝ่ายพุทธเจ้าก็เนรมิตให้พ่อแม่ของยสะนี่ไม่เห็นลูกชาย ถ้าเห็นลูกชายก็ไม่ตั้งใจฟังธรรมะ พุทธเจ้าก็ได้เทศน์สอนพ่อแม่ของพระยสกุลบุตรจนได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน แต่ตอนที่ยังไม่บรรลุธรรมท่านก็พรางตัวให้พ่อแม่ท่านมองไม่เห็นพระยสะนี่นะ นี่นะ จิตใจมันจะวุ่นวายอยากให้ลูกสึกออกมาจากความเป็นพระนี่นะ เพราะผู้ใดที่ยังไม่เข้าถึงโสดาบัน ย่อมเห็นสิ่งที่ว่าเป็นโลกความเพลิดเพลินต่างๆ ย่อมน้อมไปสู่โลกว่าเห็นโลกนี้มันน่าอยู่ น่าเข้าใกล้ น่าสัมผัส น่าอะไรต่างๆ ทำให้เกิดติดในโลก โลกธรรม เพราะติดในโลกย่อมไม่เข้าถึงอนุตตรธรรม หรือว่าธรรมเหนือโลก โลกุตตรธรรม โลกียธรรม โลกุตตรธรรม เป็นของคู่กัน แต่ของคู่นี้ถ้าเราเข้าถึงอนุตตรธรรม เข้าถึงความหลุดพ้นแล้ว วิมุตติแล้ว ย่อมไม่ติดในโลกียสุข ย่อมไม่ติดในมีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ มีสรรเสริญ มีนินทา ย่อมไม่ติดในโลกธรรมแปด แต่พูดง่ายมันทำยาก แต่ไม่เหลือวิสัยผู้มีสติ มีปัญญา มีวิชชา มีวิมุตติ ความหลุดพ้นจะทำได้ ถ้าผู้มีเต็มที่เต็มกำลังพูดได้นิดเดียว ธรรมเกิดเพราะเหตุก็ได้บรรลุเป็นโสดาบันแล้ว เหมือนพระสารีบุตรตอนที่ยังไม่บวช ท่านได้ฟังธรรมเรียกว่าธรรมเกิดเพราะเหตุ แค่นี้ท่านก็บรรลุเป็นธรรมเป็นโสดาบันแล้ว แต่เราทำว่าธรรมเกิดเพราะเหตุไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวก็ยังไปไหนไม่ได้ หรือว่ายังติดในโลกอยู่ ฟังธรรมะไม่รู้กี่กัลป์กี่นั้นก็ยังไม่เกิดความศรัทธา เพราะของเก่ายังไม่มีเต็มที่เต็มกำลังนั่นแหละ เนี่ยสำคัญ การเกิดศรัทธาในคำสั่งสอนพุทธเจ้า หรือว่าการน้อมจิตเข้าสู่พุทธธรรมสังฆะ มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะตายเป็นเกิดเป็นอะไร ถ้าจิตใจเราไม่มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ ไม่มีบารมีเต็ม 10 หรือว่าทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา อุเบกขา นั่นแหละ ไม่มีบารมี 10 เต็มที่กำลังย่อมหลงใหลใฝ่ฝันในสังโยชน์ 10 สังโยชน์ 10 ก็คืออะไร ก็คือสักกายทิฏฐิ ถือว่าร่างกายเป็นของเรา เราเป็นร่างกาย วิจิกิจฉา ลังเลสงสัยในคำสั่งสอนพุทธเจ้า สาม สีลัพพตปรามาส ลูบคลำศีล รักษาศีล แค่ไปเกิดแค่สวรรค์ แค่มนุษย์ แค่สวรรค์ แค่พรหม แค่นั้น ไม่ปรารถนาไปนิพพาน เพราะกลัวอะไร กลัวไม่ได้เจอลูก กลัวไม่ได้เจอหลาน ไม่ได้เจอคนใกล้ชิด ไม่ได้เจอสิ่งต่างๆ นี่ มันมีความกลัวนี่ สีลัพพตปรามาสเนี่ย มันย่อมออกจากสังโยชน์เบื้องต่ำสามอย่างไม่ได้ ย่อมติดพันในสังโยชน์เบื้องต่ำ ย่อมเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ พุทธเจ้าให้ละสังโยชน์สามข้อได้ก็เป็นโสดาบันแล้ว ถ้ายังละไม่ได้ก็เป็นโสดามรรคอยู่ คือว่ากำลังเจริญไปสู่ความหลุดพ้น เจริญไปสู่ความตั้งมั่นในบุญในกุศลในบารมีในความหลุดพ้นได้ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส สามข้อนี้ก็เป็นโสดาปัตติผล ถ้าละราคะได้ครึ่งหนึ่ง ปฏิฆะได้ครึ่งหนึ่ง ไม่ติดในตนเอง ไม่ติดในผู้อื่น มันก็เข้าสกทาคามีแล้ว เกิดไม่เกินสามชาติ ถ้าโสดาบันไม่เกินเจ็ดชาติ ถ้าสกทาคามีก็ไม่เกินสามชาติ ถ้าละได้ห้า ราคะได้หมดจริง ปฏิฆะได้หมดจริง ห้าก็เป็นอนาคา เกิดแค่ชาติเดียว อยู่ชั้นสุทธาวาสไปเลย ไม่ต้องเวียนว่ายในเกิดเป็นมนุษย์อีก เนี่ย ไม่กินของที่หยาบๆ นี่อีก เข้าสู่ความหลุดพ้นในชั้นพรหมโลกเลย ก็ไปสู่เลข 9 ก็สู่เลข 0 เลย ถ้าละได้ห้าข้อสังโยชน์เบื้องสูงเบื้องกลาง รูปราคะ รูปราคะ อรูปราคะ กุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ มานะความถือไว้ อวิชชาความมืดบอด ละห้าอย่างสุดท้ายได้ก็เป็นอรหันตผล ถ้ายังไม่ได้ก็เป็นอรหันตมรรคอยู่ อรหันตมรรคคือว่าเข้าไปสู่ผล ถ้าผลมันคือว่าได้แล้ว ฉะนั้นเราต้องเชื่อว่าเหตุมี ผลมี มรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่งมี โลกุตตรธรรมเก้ามี เราต้องเพียร เพียรสร้างศรัทธา อจลศรัทธา ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า เราจะได้มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ มีศรัทธานั่นเอง ศีลที่ตั้งมั่น ศีลที่ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งต่างๆ นี้ ศรัทธา ศีล หิริ ความละอาย ความละอายต่อบาป โอตตัปปะ ความเกรงกลัว พาหุสัจจะ การได้ยินได้ฟังมาก จาคะ จาคะ สิ่งไม่ดีออกไปเรื่อย รักโลภโกรธหลง จาคะ ราคะโทสะโมหะ ละออกไปเรื่อยๆ มันก็จะเบาบาง จาคะ ปัญญา ความรอบรู้ รู้ในรู้ตัวเอง รู้ตัวเองเท่าไหร่ก็รู้ผู้อื่นเท่านั้น ถ้ารู้ว่าตัวเองนี่ไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ย่อมไม่ติดผู้อื่น ถ้าไม่ติดตนเองย่อมไม่ติดผู้อื่น ย่อมติดในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า เพราะธรรมวินัยนี้ทำให้เรามีดวงตาสองดวง เรามองเห็นชัด เราสามารถชำลอกชำระล้างอุปกิเลส 16 ได้ สามารถฆ่าอวิชชาได้ ก็เพราะอะไร ก็เพราะวิชชาของพุทธเจ้า ดับอวิชชา คืออคือสิ่งที่มืดบอดนั่นเอง ดับอวิชชาได้ก็ไม่มีสังขาร สังขารก็ไม่มีวิญญาณ วิญญาณก็ไม่มีนามรูป นามรูปก็มีอายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ก็ใจไม่มี ผัสสะก็มี เวทนาก็ไม่มี ตัณหาก็ไม่มี อุปาทานก็ไม่มี ภพก็ไม่มี ชาติก็ไม่มี ชรามรณะโสกปริเทวะก็ไม่มี คือว่าล้มหมด ล้มอวิชชาตัวเดียว คือว่าดับหมด อวิชชาทำมีสังขาร สังขารมีนามรูป นามรูปมีอายตนะ มีวิญญาณต่างๆ นี่ก็ทำให้ดับไปหมดเลยเนี่ย ที่เราศึกษาเรียนรู้มาสวดมนต์ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อนี้แหละ เพื่ออะไรให้เรารู้อวิชชาความมืดบอด ความสิ่งที่ทำให้เราตกต่ำ ทำให้จิตใจเราวุ่นวายเนี่ย ฉะนั้นเราต้องเพิ่มวิชาทุกวัน วิชาของพุทธมาอบรมมาสั่งสอนมา เข้าสู่ศีลธรรมกรรมฐาน เข้าสู่ศีลสมาธิปัญญา เราจะเป็นพระภายใน ไม่ใช่เป็นพระแต่นุ่งเหลืองห่มเหลือง โกนผมโกนคิ้วเฉยๆ แต่เป็นพระคือว่ามีศีล มีสมาธิ มีปัญญา ครูบาอาจารย์ท่านถึงว่าคนจะข้ามห้วงน้ำด้วยศรัทธา คนจะข้ามมหาสมุทรด้วยความไม่ประมาท คนจะหลุดพ้นด้วยความเพียร คนจะบริสุทธิ์ด้วยปัญญา ถ้าเรามีปัญญาทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ ศีลห้าก็บริสุทธิ์ได้ ถ้ารักษาดีๆ รักษาให้มันเป็นศีลที่อยู่ในจิตใจ เป็นศีลที่เป็นอธิศีล อธิสมาธิ อธิปัญญาจริงๆ มันก็เป็นศีลที่สมบูรณ์ คนจะมี หลุดพ้นด้วยปัญญาเนี่ย คุณจะมีศีล ศีลห้าก็ตาม ศีลแปด ศีล 10 ศีล 227 เราก็พยายามรักษาศีลให้มันมั่นคง มีธรรมวินัยอยู่ในจิตใจ มีใจที่เอื้อเฟื้อเมตตาซึ่งกันและกัน เพราะทางโลกเราก็มี ทางธรรมเราก็พยายามทำไปเรื่อยๆ เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง อย่างแรกเราก็ทำสละก่อน อย่างญาติโยมให้ทาน สมาทานศีล เจริญสมาธิภาวนาเนี่ย นี่ของโยม ญาติโยม พระก็มีศีลเป็นปกติ สมาธิ ความตั้งมั่น ปัญญา ความรอบรู้เนี่ย อันนี้คือว่าเป็นพระมันก็ไม่มีการให้ทานแล้ว มีแต่ศีล ศีลเป็นปกติอยู่ในจิต ศีลเป็นปกติอยู่ในจิตอยู่แล้ว สมาธิความตั้งมั่น การสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ก็เป็นทำให้เราเกิดสมาธิ สติ สมาธิ ปัญญา ศีลสิกขา จิตตสิกขา ปัญญาสิกขา เราก็เกิดปัญญาในการประพฤติปฏิบัติ ในการที่เรามาสวดมนต์ เรามาแผ่เมตตา เรามาฟังธรรม เราก็จะมีความสุข มีความเพลิดเพลิน ก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่เรามารวบรวมกัน มาสวดมนต์ ทำวัตรเช้าก็ตาม ทำวัตรเย็น สวดบทมหาจักรพรรดิ สิ่งที่มันเป็นดีเราพยายามทำ สิ่งที่ไม่ดีพยายามละ พยายามกั้นอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น พยายามชละ พยายามทำบุญกุศลให้เต็มที่ รักษาบุญกุศลให้เป็นบารมีให้ได้ ก็จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำนี้ให้ตัวเอง ให้ตัวเองมีบุญกุศลเต็มที่ น้อมแผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยาก ความลำบาก มีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเดือดร้อนนั้น ถ้ามีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราได้กระทำและบำเพ็ญในอดีตจนถึงปัจจุบัน และจะทำต่อไปในอนาคตข้างหน้า จงเป็นภวเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้น ผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ